ตัวอย่างหนัง The Last of Us
ซีซั่น2ไปชมกันครับ
เคยดูไหมซีซั่นหนึ่ง
คุ้นๆนะเดี๋ยวขอด่วน
นี่
The Last of Us
สนุกมากซีซั่นหนึ่งเนี่ย
อืม
ใช่ไหมสร้างจากเกมอ่ะ
เนาะอ๋อละ
เออ มีโจอ่ะ
ใช่ นึกออกละ
อืม ที่แบบ เดินไปในเมืองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเมืองแบบ ติดเชื้อโรคกันหมดแต่ตอนนี้น่าจะกลับมาสร้างชุมชนใหม่ละ
People.
เนี่ยเลยซอมบี้มันจะเป็นเหมือนแบบปรสิตขึ้นหน้าอะไรเงี้ย
Monsters.
Monster โอ้โห
ระเบิดเลย
ซีรีส์สร้างได้ขนาดนี้แล้วอะ
เดี๋ยวนี้ซีรีส์เขาทุ่มทุนกันเยอะ
โอ้ย Walking Dead เลยฉากเมื่อกี้นี้นึกถึง
เออเชื่อเหมือนนะ
เป็นซีรีส์ที่ผมรอติดตามชมมาก
There's a very good chance you'll be dead. You're gonna lose.
อื้อหือ ทุกครั้งที่ดูแบบซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้นะถ้ามีกำแพงสูงๆเนี่ยนึกถึง World War Z อย่างเดียวเลย
เออไอที่มันปีนกำแพงอ่ะ
<laughs>
โคตรสวยนะ
เป็นหนังที่ผมยังดูมาจนถึงทุกวันเนี้ยเวลาแบบเครียดๆดู
ฉากนั้นอ่ะ
World War Z ดีกว่าเลย
เออหนังดีนะเขาน่าจะทำต่อ
หนังดี วิ่งไหวไหมแบทพิตอ่ะ
โอ้ยวิ่งโคตรไวอ่ะซอมบี้แม่งไวไป
เล่นหนังเยอะนะเดี๋ยวนี้นะตัวนี้
อืม
The Last of Us อื้อหือ
Last of Us
ต้องชมแน่นอน
Max HBO Go อะ
เป็นไงฮะ กลับไปดูซีซั่นหนึ่งไหม
แต่เดี๋ยวต้องไปละเออ
เออต้องไปดูว่ามันสนุกจริงกราฟิกแต่แชมป์มันน่าจะมันมาจากเกมอ่ะแชมป์
น่าจะเคย น่าจะเคยดูอยู่แหละมันแต่ถ้ามันใช่มันเป็นเกมใช่ไหมที่มันเป็นเหมือนพ่อลูกว่ะสองคนอะ
อืม เออไปดูช่องพี่เบก็ได้
ที่เอาตัวรอดอะ เออเกมอะเออ
พี่เบแกน่าจะรีวิวอยู่หรือว่าเป็นมีไปดูรีวิวเกมก่อนก็ได้แต่ผมมาดูแบบ
อืม
ไอ้นี่มาละแบบ ที่เป็นสรุปของเกมอะนะเออแล้วเราก็ไปดูหนังภาพยนตร์เงี้ยเออมันก็สร้างเหมือนเกมเลยนะ
อ่า อืม ใช่
คือมันเคารพเกมมากอะในหนังอะไรเงี้ยฉากมุมกล้องอะไรเงี้ย
อืม
บุคคลที่หนึ่งแบบเข้าไปในรถเนี่ยเหมือนเรานั่งอยู่ในรถเลยอะแล้วก็แบบไฟภัยพิบัติ
อืม
ซอมบี้มาลุมอะไรเงี้ย
แล้วหนังซอมบี้นี่ นานๆทีเขาจะออกทำกันนะหนังซอมบี้ทั้งหนังทั้งซีรีส์อะ
มันมีคนดูนะ
มี
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมจะสะสมแต่หนังที่เกี่ยวกับซอมบี้ทั้งนั้นเลยเออ
ผมยังชอบเลย เออผมยังชอบเลย หนังซอมบี้ที่ผมชอบสุดก็นะ War Z อะสำหรับผมนะ
อ่าเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันชอบ World War Z เหมือนกัน
ในที่ผ่านมาเนี่ยนะ War Z อะ มันเป็น หนังเออมันเป็นหนังที่แบบดูแล้วมันเพลินเลย
คือมันเล่าจากสเกลใหญ่ๆเลยอะ
War Z เออ
สุดท้ายอะ ค่อยๆไล่จากสเกลใหญ่ๆแบบ หูยไปจนแบบว่า
อืม
ไปที่ศูนย์ของมันอะ
เออ
ตอนแรกมันเล่าจากภาพกว้างอะนะจากไม่รู้ว่าไอ้เชื้อโรคนี้มาจากไหนอะไรจนเล่าอันนี้
เออ ก็ตามหาไงว่าเชื้อโรคมาจากไหน
ใช่ ส่วน Last of Us นี่คือหลังจากโลกล่มสลายแล้วใช้ชีวิตอยู่กันยังไงอะไรเงี้ย
อืมเอาชีวิตรอดใช่ไหม
เออแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ Walking Dead ก็คือตำนาน
เออ The Walking Dead เนี่ยไล่ยิงซอมบี้กันอย่างเดียว
เออแต่นี้เดี๋ยวนี้จะกลับมาแล้วเดี๋ยวนี้จะกลับมามีภาคเมกงเมแกนอะไรมาแล้ว เนาะต้องกลับไปดูใหม่แต่ถ้าเป็นเกาหลีนี่คือ
ใช่
ที่ดังๆก็นั่นน่ะ
ถ้าเป็นฝั่งเกาหลีก็ ยังไงเทนปูไงเทนปูไอปูซานอะไรนั่นน่ะ
เออ แล้วก็ Kingdom
เออแล้วคิงดอม
Kingdom นี่ยังไม่ <laughs> ปรากฏเลยว่าจะกลับมาไหม
เออเขาก็มีข่าวว่า Kingdom จะมาแต่ก็เงียบหายไปตลอดเลย
เออแล้วก็รอเนี่ยรอชมซีซั่น3อยู่เนี่ยมันสรุปให้มันจบสักทีเออ
เออ ใช่ จริงซอมบี้เกาหลีก็มีหลายเรื่องนะไม่ใช่มีแค่สองเรื่องนี้
อืมอืมอืม
มีอีกอันหนึ่งที่เป็นสานต่อจากเทนปูอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะเออเพนซิล่าเออ
Peninsula เออแต่ชอบเทนปูมากกว่า
ใช่เทนปูทำดีกว่าสำหรับผมนะ
เทนปูแบบ เราชอบแบบว่าเหมือนแบบไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่ไม่ชอบแบบว่าเฮ้ยเราต้องตั้งรับกับ
เออ
เชื้อโรคนี้ยังไงอะไรเงี้ยหรือเราจะไปขโมยของหรือเราจะไปเอาของคืนกลับมา
อืม อืมใช่ แล้วก็ยังมีอีกนะเว้ยมีที่แบบเป็นซอมบี้นักเรียนอะที่อยู่ใน โรงเรียนอะ
อืมอืมอืมเออเอออันนั้นก็ค้างตึงไว้
เออหนังเกาหลีอะเออ ใช่นั่นค้างตึงเลยอะ
เออ ทำไมไม่ชอบสร้างหนังซอมบี้กันมาเยอะๆวะเนาะ
ใช่เดี๋ยวนี้เพราะเกาหลีทำซอมบี้เยอะกว่าค่ายภาค
ทั่วโลกอ่ะ
เออทั่วโลกนะ ซอมบี้เกาหลีนี่เยอะสุดแล้วนะ
<laughs> เรา เฮ้ยแต่เขาทำดี
ช่วงเนี้ยหลังๆมาเนี่ย
แล้วเขาทำดีด้วยนะเขาทำดีเป็นซอมบี้แบบเราเห็น
เออทำดีมากทำสวยมากนะภาพ
จากเรื่อง Train to Busan เห็นอิริยาบถต่างๆอ่ะ
เออ
เฮ้ยเขาทำดีมากเลยเขาทำถึงด้วยเออ
ใช่ เดี๋ยว
ก็
วันหลังเดี๋ยวมาพูดถึงประเด็นซอมบี้กันดีกว่า
ซอมบี้อย่างเดียวเลย
ซอมบี้ล้วนๆเลย
เออ
เอาตั้งแต่แบบ
ไล่ตั้งแต่เรื่องนี้เรื่องนี้เนาะจัดอันดับดีกว่า
เอา การหนังซอมบี้เออดีกว่า
เออจัดอันดับซอมบี้ที่ชอบที่สุดเอาก็สัก5อันดับนี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออ เออใช่
เนาะเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลก่อน
สัก สักตอนหนึ่ง
เออเนาะก็รอติดตามชมนะครับใครอยากให้เรา เล่าหนังเรื่องไหนก็ ติดตาม ชมพวกเราแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่ามีเรื่องไหนที่แบบ
ครับ ได้ครับ
เฮ้ย
อยากให้แบบเออ
ตกหล่นไปไหมอะไรเงี้ย
อยากให้แบบผู้ชมมีเรื่องไหนที่แบบอยากแนะนำไหมที่แบบว่าเออลอง มาเล่าเรื่องนี้หน่อยให้ฟังหน่อยอะไรก็ว่ากันเออ
เออ ถึงเราอาจจะ
เรื่องเก่าๆอะ
ไม่ได้ดูลึกถึงขนาดนั้นแต่เราแบบอาศัยความรู้สึกของเราที่ดูแล้วรู้สึกยังไง
เออ เออใช่
เออนะก็ต้องรอติดตามชมครับผม นะอันนี้กลับมา Last of Us ก่อนต้องติดตามชม Last of Us Season 2นะครับผม